วี สองร้อยแปดสิบเอ็ดถึงสองร้อยแปดสิบเก้า บทที่ สองร้อยแปดสิบเอ็ด เวนอมบอกหลายคนเกี่ยวกับแผนการของเสี่ยวไค แน่นอนว่าเวนอมรู้และพยักหน้าและเคริมิก็ออกไปด้วยความมั่นใจและตอนนี้ชาวเงือกทุกคนก็รู้แล้วว่าเวนอมหน้าตาเป็นอย่างไรและพวกเขาทำอะไรแม้ว่ามันจะไม่เป็นความจริงทั้งหมดก็ตาม แต่ผู้อยู่อาศัยในเผ่าเงือกเหล่านี้ซึ่งเชื่อเฉพาะสิ่งที่เขียนในประกาศจะไม่รู้สถานการณ์ที่แท้จริงเลยไม่ต้องพูดถึงว่าการสังหารนางเงือกทั้งหกเป็นฝีมือของแฮนค็อก ตอนนี้แฮนค็อกยังคงเสียใจและขอโทษต่อหน้าเวนอมและหลายคน ฉันขอโทษสำหรับทุกคนจริงๆตอนนี้ฉันไม่ควรหุนหันพลันแล่นเกินไปฉันสร้างปัญหาให้กับทุกคนมาก เอาละเรื่องได้เกิดขึ้นแล้วมีอะไรให้โทษอีกฝ่ายอีกตอนนี้เราจะอยู่ที่นี่อย่างเชื่อฟังอย่าสร้างปัญหาให้เคริมิ ทันทีที่ลูฟี่กลับมาเราสามารถออกไปได้ตามปกติสำหรับลูกน้องทั้งหกไม่ต้องกังวลไปตราบใดที่เสี่ยวไคทำสำเร็จเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเราเราจะนั่งที่นี่และรอข่าวดีของเสี่ยวไค เวนอมเกลี้ยกล่อมแฮนค็อกเพื่อไม่ให้เขาโทษตัวเองและในที่สุดก็พูดออกมาสักคำหลายคนยังไม่เข้าใจไม่เข้าใจในสิ่งที่เวนอมพูดในที่สุด เกี่ยวอะไรกับเซียวไคไม่ต้องพูดถึงว่ายามนางเงือกเหล่านี้ถูกกำจัดไปแล้วซึ่งคนของมูเลติสเห็นความสามารถอะไรที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ลิตเติ้ลไก่นี้โรบินก้าวไปข้างหน้าและมองไปที่เวนอมที่อยู่ข้างหน้าเขาแล้วถาม ท่านหลอดคุณให้เสี่ยวไคทำงานอะไรแค่บอกว่าคุณไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับหกปีขององค์การป้องกันคุณไม่เห็นคนของลูฟี่ตอนนี้ดูทัศนคติของเราสิ เมื่อพูดถึงชายทั้งหกเขาต้องการที่จะกลืนพวกเราและแม้ว่า แอล ยู จะบินกลับมาเขาก็ไม่จำเป็นต้องพูดกับเราเขาจะพูดกับผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาเท่านั้น เวนอมไม่ได้ตั้งใจจะบอกพวกเขาคิดว่าเรื่องแบบนี้น่าจะได้ผลแล้วค่อยบอกพวกเขาอีกสองสามคนแต่พวกเขาไม่คาดคิดว่าตอนนี้พวกเขาจะกระวนกระวายมากที่จะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เวนอมลังเลอยู่ครู่หนึ่งเมื่อเห็นว่าคนเหล่านี้เต็มไปด้วยความคาดหวังเช่นกันและเมื่อมองดูพวกเขาอีกครั้งตอนนี้พวกเขากังวลเกี่ยวกับพวกเขามากและคราวนี้พวกเขาไม่สามารถทำตามความปรารถนาของเวนอมที่ต้องการมาที่เกาะนางเงือกได้ ให้เวนอมเข้าถึงพื้นที่เกาะนางเงือกโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่แฮนค็อกหลั่งน้ำตาเวนอมตัดสินใจบอกพวกเขาสองสามคนอยู่ดีเพราะเป็นห่วงพวกเขาเพราะมัน รักในสิ่งที่ทำเวนอมไม่สามารถอยู่กับคนไม่กี่คนได้ตลอดเวลาแม้ว่าการประกาศเกาะเงือกในตอนนี้จะทำให้เวนอมไม่สามารถออกไปไหนได้แต่ใครคือเวนอมเขาสามารถไปที่ไหนก็ได้ที่เขาอยากไป เอาละพวกคุณสองสามคนไม่ต้องกังวลภารกิจที่ฉันมอบให้เสี่ยวไคคือปล่อยให้เขาหาโอกาสกำจัดนางเงือกที่เห็นคุณ จากนั้นนางเงือกทั้งหกก็ปล่อยให้เสี่ยวไคไปที่ดินแดนของลูฟี่และโยนความรับผิดชอบทั้งหมดไปยังผู้ใต้บังคับบัญชาคนอื่นๆโดยบอกว่าสิ่งเหล่านี้จงใจยั่วยุโดยมูเรเตสอและความสัมพันธ์ระหว่างเวนอมกับลูฟี่ เวนอมบอกคาลิฟาและพวกเขาสองสามคนเกี่ยวกับแผนการทั้งหมดและรายละเอียดก็ชัดเจนมากและบางคนที่อยู่ด้านข้างก็ยังเศร้าใจ ตอนนี้หลังจากฟังคำอธิบายของเวนอมพวกเขาก็มีความสุขทันทีและพวกเขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนนะว่าเวนอมจะจัดการสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดแล้วและแฮนค็อกที่อยู่ด้านข้างก็ไม่เข้าใจการลงโทษ ในเมื่อเวนอมถูกจัดมาอย่างดีทำไมมันถึงทิ้งที่นี่ถ้าไม่ใช่เพราะพวกมันไม่กี่ตัวเวนอมก็คงไม่รู้ว่าตอนนี้มันอยู่ที่ไหนและโรบินก็รอจนกว่าเวนอมพูดจบและถามเวนอมโดยตรง ท่านหลอดสิ่งเหล่านี้ท่านจัดการได้อย่างราบรื่นมากแต่เหตุใดท่านจึงรีบออกจากเคริมิในตอนนี้หากเรายังคงปฏิบัติตามข้อตกลงของคุณเราจะอยู่ที่นี่ในเคริมิและจะไม่ส่งผลกระทบต่อเขามากนัก จะมีผลกระทบเราไม่รู้ว่าสถานการณ์ที่นั่นเป็นอย่างไรนางเงือกที่เพิ่งพบเราคุณไม่ต้องลืมและผู้หญิงของร้านกาแฟ เธอเป็นคนแรกที่ได้เห็นพวกเราสามคนเผื่อว่าหัวหน้าผู้หญิงคนนี้จะบอกคนของลูฟี่ว่าใครจะต้องเดือดร้อนเป็นคนแรก ในที่สุดโรบินก็รู้ว่าเวนอมพูดถูกจริงๆเจ้านายสาวรู้เรื่องพวกนี้หลายคนแล้วเสี่ยวไคบอกคนของลูฟี่จริงๆหรืองานด้านของเสี่ยวไคไม่เสร็จเวนอมของพวกมันจะโดนหมูย่าด้วยจะนำหายนะมาสู่เคริมิอย่างแน่นอนเพราะเวนอมบางตัวไม่กังวลเลย ถ้ากลุ่มเวนอมคุยกับลูฟี่ได้เกาะเงือกนี้เป็นของเวนอมทุกอย่างจะดีกว่านี้ถ้าทุกอย่างไม่เป็นไปด้วยดีมันจะเกี่ยวข้องกับปัญหาการใช้ชีวิตในเมืองของเคริมิด้วย นางเงือกสามารถขึ้นฝั่งได้เมื่อมีอายุถึงเกณฑ์หนึ่งเท่านั้นและหากยังไม่โตพอพวกเขาก็จะมีหางนางเงือกอยู่บนตัวเสมอและตอนนี้มันเป็นไปไม่ได้ที่จะหนีไปกับเขาบทที่สองร้อยแปดสิบสองคุยกันว่าจะบอกความจริงกับเคริมิไหม ในตอนนี้โรบินรู้แล้วว่าจริงๆแล้วเวนอมคิดอะไรอยู่กันแน่เมื่อรู้ว่าเป็นฉันเองที่เข้าใจเวนอมผิด เจ้านายของฉันสิ่งที่คุณพูดมีเหตุผลจริงๆแต่โชคดีที่พนักงานต้อนรับของเคริมิมีเหตุผลมากกว่าและเชื่อคำพูดของเขาแต่เราปิดบังเคริมิไว้มากมันเกินไปหน่อยไหม โรบินมองไปที่เคริมิและเชื่อใจเวนอมจริงๆและรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยเต็มใจที่จะไปแต่สิ่งเหล่านี้เวนอมไม่สามารถอธิบายให้เคริมิเข้าใจได้ แม้ว่าตอนนี้จะมีหลายคนที่รู้แล้วแต่ให้เวนอมบอกเคริมิเป็นการส่วนตัวว่าเป็นเรื่องจริงที่ประกาศเขียนว่ามันทำให้นางเงือกหกคนบาดเจ็บและเวนอมก็ไม่มีทางพูดได้จริงๆตอนนี้เวนอมไม่รู้จะตอบโรบินอย่างไรนั่งอยู่บนเก้าอี้และไม่พูดอะไรในเวลานี้คาลิฟาที่อยู่อีกฝั่งก็มีความคิดของเขาเองเช่นกันและเตือนคนหลายคนอย่างรวดเร็ว ห้ามบอกเรื่องนี้กับเคริมิมิฉะนั้นเขาจะผิดหวังในตัวพวกเรามากคุณไม่เห็นหรือว่าตอนที่เขาบอกว่าเขาไว้ใจเราเมื่อกี้ความเชื่อใจแบบนั้นคือความเชื่อใจมากถ้าเราพูดอย่างนั้นจริงๆเคริมิจะต้องเสียใจมาก อย่างไรก็ตามมีเพียงเราและเสี่ยวไคเท่านั้นที่รู้ว่าใครทำสิ่งนี้แต่พวกเขาไม่มีหลักฐานใดๆตราบใดที่พวกเขาทำตามแผนของเวนอมเรื่องทั้งหมดก็จะจบลง แฮนค็อกคุณไม่ต้องโทษตัวเองที่เข้าข้างในเมื่อเวนอมถูกจัดการแล้วเราก็ยังควรเชื่อเวนอมอยู่ดี เวนอมคิดว่าสิ่งที่คาลิฟาพูดนั้นสมเหตุสมผลมากและตอนนี้ไม่จำเป็นต้องกังวลกับสิ่งเหล่านี้อีกต่อไปตราบใดที่บางคนไม่พูดใครๆก็ไม่เชื่อในสิ่งที่ใครๆพูดและเวนอมไม่ต้องการพูดถึงสิ่งเหล่านี้อีกต่อไปมองไปที่แฮนค็อกและเตือนคนสองสามคน เอาละเรื่องนี้ผ่านไปแล้วจากนี้ไปห้ามพูดถึงเรื่องนี้บนเกาะเงือกทุกคนรีบเร่งมานานแล้วพักผ่อนให้เพียงพอ เวนอมหลับตาและหยุดคุยกับพวกเขามันไม่มีประโยชน์อะไรที่จะคิดถึงมันอีกต่อไปสิ่งเดียวที่พวกเขาทำได้ตอนนี้คือรอเวลาและแฮนค็อกและคนสองสามคนก็มองไปที่เวนอมเนื่องจากพวกเขาพูดเช่นนั้น ชาวคาลิฟาไม่แสดงความคิดเห็นของพวกเขาและพวกเขาทั้งหมดก็กลับไปยังสถานที่ที่เคริมิจัดให้พวกเขาอาศัยอยู่แม้ว่าบ้านจะค่อนข้างเรียบง่ายแต่เวนอมก็ยังมีชีวิตอยู่ได้ ทุกคนเหนื่อยมากและง่วงนอนมากพวกเขาหลับไปโดยไม่รู้ตัวพวกเขามาถึงถนนสายนี้ครั้งหนึ่งมันยากที่จะพักผ่อนแต่ก็ถูกรบกวนโดยโจรสลัดตอนนี้ไม่มีใครมารบกวนสองสามคนแต่ก็นอนหลับได้ดีไร้กังวล ไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนเคริมิกลับมาจากร้านกาแฟอย่างมีความสุขเคาะประตูแล้วไม่มีใครตอบเขากังวลมากเกี่ยวกับการเปิดประตูและเห็นว่าทุกคนกำลังพักผ่อนอยู่ที่นั่น เคริมิก็ไม่ได้สนใจเช่นกันและหันหลังเดินออกไปในขณะที่เวนอมสัมผัสได้ว่ามีคนเข้ามาและตื่นขึ้นอย่างรวดเร็วเมื่อเห็นว่าเป็นหลังของเคริมิเวนอมจึงรีบหยุดเขาไว้ เคริมิคุณกลับมาและจากไปได้อย่างไรเรามาที่นี่เพื่อรบกวนการพักผ่อนของคุณหรือเปล่า เคริมิกลัวเวนอมรบกวนเวลานอนของพวกเขาแต่ก็พุ่งออกจากห้องอย่างรวดเร็วไม่คาดฝันว่าเวนอมที่อยู่ข้างหลังเขาจะตะโกนใส่ตัวเองจริงๆเขาก็กลัวเช่นกันอา เมื่อหันไปดูก็พบว่าเป็นเวนอมและเสียงของเขาก็ปลุกพวกเขาหลายคนที่อยู่รอบๆแฮนค็อกแต่ไม่มีใครตำหนิเคริมิที่มาหาเวนอมด้วยความลำบากใจ ผมขอโทษจริงๆไม่คิดว่าคุณจะพักผ่อนและผมขอโทษจริงๆที่รบกวนคุณ ไม่เป็นไรนี่คือบ้านของคุณเมื่อคุณกลับมาไม่เป็นไรมันไม่รบกวนเราคุณพร้อมที่จะจากไปหรือยัง เวนอมมองดูที่เคริมิใจดีกับพวกเขาและเขารู้สึกว่าพวกเขามารบกวนเคริมิและถ้าพวกเขาไม่อยู่ที่นั่นเคริมิก็จะมีอิสระที่จะไปไหนมาไหนและเขาคงไม่ต้องระวังตัวมากขนาดนั้น เวนอมเฝ้าดูเขากลับมาที่บ้านและย่องออกไปคิดว่าต้องมีบางอย่างเกิดขึ้นเคริมิคงจะกระวนกระวายใจที่จะกลับมาเวนอมแม้ว่ามันจะกำลังพักผ่อนแต่ก็ยังหลับสนิทตราบใดที่ยังมีเสียงอยู่ในนั้นประตู เขาจะตื่นขึ้นเมื่อกี้มีเสียงเคาะประตูเวนอมรู้สึกตัวแล้วเหตุที่เขาไม่เปิดประตูเพราะเขากังวลว่าถ้าเขาเจอนางเงือกตอนที่เวนอมออกมาก่อนหน้านี้ถ้าเขามองหาคนของลูฟี่มาเวนอมเปิดประตู นั่นไม่เลวสำหรับพวกเขาเหรอดังนั้นเวนอมจึงไม่เปิดประตูและแสร้งทำเป็นหลับแต่เมื่อประตูเปิดเวนอมกำลังจะเงยหน้าขึ้นและพบว่าเคริมิจากไปแล้วเขาจึงปล่อยให้เวนอมผ่านไป เมื่อมองดูการกระทำของเขาอีกครั้งเวนอมรู้สึกสงสัยเป็นอย่างมากเพิ่งกลับมาและไม่ได้อยู่ในห้องสักพักเพื่อออกไปเวลาทำงานของเคริมิไม่นานเกินไปเวนอมไม่รู้ว่าเวลานี้บนเกาะเงือกเป็นอย่างไร แต่เมื่อเห็นว่าเคริมิยังสวมชุดทำงานอยู่ก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ตลอดเวลาบทที่สองร้อยแปดสิบสามเคริมิบอกทุกคนว่าลูฟี่กลับมาแล้ว มีเวลาพักผ่อนเสมอเคริมิตอบอย่างมีความสุขขณะที่เธอมองไปที่เวนอม เวนอมเพื่อแจ้งข่าวดีแก่คุณลูฟี่กลับมาแล้วและคราวนี้เขากลับมาเพื่อเก็บเกี่ยวมากมายนำสมบัติทองคำและเงินมามากมาย เวนอมได้ยินมาว่าลูฟี่กลับมาไวจังพวกมันหลับไปทำไมเร็วจังเวนอมกำลังจะถามว่าเคริมิเป็นของจริงหรือไม่แฮนค็อกที่อยู่ข้างๆถามอย่างจริงใจ เคริมิที่คุณพูดจริงหรือเปล่าลูฟี่กลับมาแล้วจริงๆ ทันทีที่เคริมิเห็นแฮนค็อกและพวกเขาสองสามคนราวกับว่าพวกเขาไม่เชื่อในสิ่งที่เขาพูดเขาก็ยืนขึ้นและใช้มือบีบเอวมั่นใจมากทีละคำและมองไปที่หลายคนแล้วตอบ ลูฟี่กลับมาแล้วตอนนี้ท้องถนนมีชีวิตชีวาฉันเพิ่งออกไปดูลูฟี่เดินนำหน้าหยิบหมวกของเขาโบกมืออย่างมีความสุขนอกจากนี้ใครคือลอร์ดลูฟี่ฉันอ่านผิดหรือเปล่าเท่าที่เกี่ยวข้องกับการย้ายลายเซ็นของเขาฉันจะไม่มีวันลืม เคริมิพูดเหมือนกับการกระทำคลาสสิกของลูฟี่เวนอมในที่สุดพวกเขาก็ชัดเจนแล้วดูเหมือนว่าคราวนี้ลูฟี่จะกลับมาจริงๆและเขาไม่สงสัยคำพูดของเคริมิอีกต่อไป ตอนนี้เวนอมตั้งใจจะไปพบลูฟี่ตั้งแต่กลับมาแล้วแต่ก่อนที่จะเจอลูฟี่เวนอมต้องออกไปยืนยันสิ่งหนึ่งก่อนจึงจะไปหาลูฟี่ได้โดยตรง เวนอมตัดสินใจว่าก่อนออกเดินทางเขาควรจะบอกคาลิฟ่าว่าเขาจะไม่พูดอะไรสักคำและพวกเขาจะกังวลเกี่ยวกับตัวเองหลังจากออกไปข้างนอกและเครินีที่อยู่ข้างๆพวกเขาสองสามคนพูด พวกเจ้าสองสามคนอยู่ที่นี่ข้าจะออกไปทำบางอย่างแล้วข้าจะกลับมารับเจ้าอีกสักครู่แล้วเราจะไปหาลูฟี่ด้วยกัน เวนอมคุณจะไปไหนตอนนี้ผู้อยู่อาศัยข้างนอกทุกคนรู้จักรูปเหมือนของคุณและถ้าคุณออกไปพวกเขาจะจับคุณและมีคนของลูฟี่มากมายบนถนนที่กำลังตามมาหาคุณ เจ้านายของข้าเครินีพูดถูกเฝ้าดูผู้หญิงเหล่านี้กังวลอยู่ตลอดเวลาว่าพวกเขากำลังตกอยู่ในอันตรายจากการออกไปข้างนอกเวนอมเองก็ชัดเจนมากเรื่องนี้ไม่มีทางแก้ไขไม่มีทางพบลูฟี่แต่คงจะเข้าใจผิด เวนอมชำเลืองมองที่โรบินโรบินฉลาดกว่าและเข้าใจทันทีว่าเวนอมกำลังจะทำอะไรดังนั้นโรบินจึงยืนขึ้นและเผชิญหน้ากับคาลิฟาและหลายคนก็พูดขึ้น อย่าลืมสิว่าผู้ใหญ่เป็นใครเขาต้องไม่มีปัญหาในการออกไปข้างนอกอีกอย่างมีประตูหลังด้วยไม่ใช่เหรอ คนพวกนี้อยู่ในเมืองกันหมดเวนอมออกไปทำธุระเวนอมบอกให้ออกไปจริงๆแสดงว่าเขายังมีทางอยู่ไม่ต้องห่วงถ้าคุณต้องการทำลายสถานการณ์ปัจจุบันคุณต้องปล่อยให้เวนอมออกไปแก้ บินเกลี้ยกล่อมคาลิฟาเข้าใจร็อบบี้หมายถึงอะไรจู่ๆหลายคนก็ตระหนักขณะที่ด้านข้างเครินีก็ยังไม่สบายใจกับเวนอมเพราะคิดว่าเวนอมหุนหันพลันแล่นเกินไปที่จะทำเช่นนั้น เขายังคงแนะนำเวนอมว่าอย่าออกไปไหนมันอันตรายจริงๆถ้าเวนอมต้องการออกไปพบลูฟี่เขาสามารถคิดวิธีอื่นเพื่อให้เขาได้พบกับลูฟี่ มันเป็นเพียงการที่เขาอยู่คนเดียวมีคนมากเกินไปไม่มีทางจริงๆแล้วเวนอมวางแผนที่จะปล่อยให้คาลิฟาและพวกเขาไปกับพวกเขาและเวนอมก็ต้องการที่จะไปจากประตูหลักด้วยวิธีที่สดใสและตรงไปตรงมา แทนที่จะเป็นวิธีที่เครินีพูดแม้ว่าเขาจะไม่ได้พูดโดยตรงแต่เวนอมก็รู้ว่าเขาต้องเกลี้ยกล่อมให้เครินีฟังตอนนี้ก่อนที่เขาจะจากไปอย่างไร้กังวลเวนอมคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วมองเครินีด้วยความรักใคร่ใบหน้าของเขาและอธิบาย คุณพูดอย่างมั่นใจคุณเห็นสมาชิกในทีมของฉันที่เขาเชื่อในตัวฉันคุณไม่เชื่ออะไรส่วนลูฟี่นั้นฉันไม่ได้ทำอะไรให้เขาเสียใจเลย คุณสามารถไปหาเขาได้อย่างยุติธรรมและตรงไปตรงมาสำหรับคำพูดเหล่านั้นที่ตีกรอบฉันฉันจะอธิบายตามธรรมชาติหลังจากฉันเห็นลูฟี่คุณไม่ต้องกังวลมากเกินไปฉันยังมีของอยู่ฉันจะไม่อยู่ที่นี่กับเจ้าข้าไปก่อนนะ เวนอมพูดจบเครินีก็ไม่หยุดเวนอมมองไปที่ด้านหลังของเวนอมที่จากไปเขาได้แต่ถอนหายใจหัวใจของเขาเป็นกังวลมากเวนอมออกมาและมองขึ้นและลงเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีใคร เขากลายเป็นเมฆมืดสีดำอย่างรวดเร็วและไปถึงประตูหลังอย่างรวดเร็วเวนอมต้องออกไปคราวนี้แต่ยังต้องไปหาเซี่ยวไก่ก่อนและถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่น ถ้าเรื่องไม่ลงตัวกับเสี่ยวไคเวนอมก็จะไม่สามารถไปหาลูฟี่ได้โดยตรงเนื่องจากจำเป็นต้องชี้แจงที่อยู่ของยามทั้งหกจึงจำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือจากเสี่ยวไค ดังนั้นตอนนี้เวนอมจึงพุ่งออกมาจากประตูหลังของอพาร์ตเมนต์ของผู้หญิงอย่างรวดเร็วและเริ่มกระสวยกลางป่าโดยตรงว่ายไปในทิศทางของอาณาเขตของมูเรเตสอและเวนอมนั้นรวดเร็วมาก มันไม่ได้อยู่บนถนนแต่อยู่กลางป่าแม้ว่าใครบางคนบนถนนจะสังเกตเห็นสิ่งแปลกๆในป่าเมื่อถึงเวลาที่พวกเขาต้องการดูใกล้ๆเวนอมก็หายไปแล้วบทที่สองร้อยแปดสิบสี่เข้าสู่ดินแดนมูเรเทเพื่อตามหาเสี่ยวไค หากไม่มีคาลิฟาพวกเขาก็อยู่เคียงข้างเวนอมและพวกเขาก็บินเข้าสู่อาณาเขตของมูเรตอย่างรวดเร็วแต่เวนอมไม่ได้เข้าไปในเวลานี้ แต่เขากลับยืนอยู่บนต้นไม้และมองเข้าไปในอาณาเขตของมูเรตดูว่าเซี่ยวไก่อยู่ที่ไหนระบุตำแหน่งของเขาและเวนอมก็เข้าไปหาเขาอีกครั้งหากสิ่งนี้พุ่งเข้าไปมันจะยิ่งเพิ่มปัญหาให้กับตัวเขาเอง แผนของเวนอมก็อาจล้มเหลวได้เช่นกันไม่ต้องพูดถึงว่ามูเรตรู้จุดประสงค์ที่แท้จริงของเขาแล้วสำหรับเวนอมในครั้งนี้และคราวนี้เขาให้คนของเขาไปหาลูฟี่เพื่อรายงานให้พวกเขาจับพวกมัน ดูเหมือนว่ามันเลตเอสต้องการจะกำจัดเขามานานแล้วเขาจะคิดหาวิธีต่างๆเพื่อกำจัดตัวเองอย่างแน่นอนตอนนี้เวนอมอยู่ใกล้แฮนค็อกและพวกเขาไม่กี่คนเท่านั้นไม่กลัวเขาแต่เพราะพวกเขาต้องการต่อสู้กับมันเลตคนเดียว มันไม่ใช่คู่ต่อสู้ของมันเลตเลยเวนอมจะไม่มีวันโจมตีรุนแรงถ้าอยู่บนบกเวนอมจะไม่คิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้และจะปล่อยให้คนของเขาโจมตีอาณาเขตของมูเรตอย่างแน่นอนและไม่มีท่าทีลังเลแต่คราวนี้มันแตกต่างออกไป ไม่มีผู้ช่วยเหลือในเรื่องนี้และตอนนี้ลูฟี่เพิ่งกลับมายังมีความไม่เข้าใจกันระหว่างพวกเขาและพวกเขาต้องรอจนกว่าพวกเขาจะได้รับการแก้ไขก่อนจึงจะสามารถพบกันได้ อันที่จริงมันเป็นความเข้าใจผิดเวนอมรู้ดีและหลังจากมองไปข้างนอกครึ่งวันเขาก็ไม่พบว่าเซี่ยวไก่อยู่ที่ไหนกำลังคิดว่าเซี่ยวไก่ล้มเหลวในแผนและพบกับอันตรายใดๆหรือเขาไม่ต้องการเข้าร่วมกับเขาเลยและคำพูดทั้งหมดที่เขาเพิ่งพูดไปก็ได้รับความไว้วางใจจากมันเล็ตส่งมา ตอนนี้เวนอมมีการคาดเดาทุกรูปแบบอยู่ในใจตอนนี้เซี่ยวไก่เห็นสิ่งที่เขาพูดและปฏิกิริยาของเขาดังนั้นเวนอมจึงต้องเชื่อว่าความบาดหมางระหว่างเขากับมันเลตเอสนั้นลึกซึ้งเพียงใด หลังจากครุ่นคิดอยู่พักหนึ่งเวนอมก็ตัดสินใจอดทนรอสักพักเนื่องจากพวกเขามอบทุกอย่างให้เซี่ยวไก่แล้วเวนอมก็ต้องเชื่อใจเขาเช่นกันถ้าเซี่ยวไก่ทรยศตัวเองจริงๆเวนอมจะไม่ใจอ่อนแน่นอน ถ้าเขาไม่เห็นเงาของเซี่ยวไก่จริงๆเวนอมกำลังคิดหาวิธีอื่นที่จะเข้าไปหาเซี่ยวไก่ หลังจากรออยู่ที่ต้นไม้ข้างนอกสักพักเขาก็ไม่พบเสี่ยวไคออกมาและไม่เป็นไรที่จะรอข้างนอกและหลังจากมองกลับไปกลับมาที่ป่าที่ไม่มีใครอยู่ข้างในเวนอมก็พุ่งลงมาจากต้นไม้และพุ่งตรงไปยังดินแดนของมูลอเลเตซอ เวนอมไม่คิดที่จะอธิบายกับมูเรตอย่างไรเมื่อเขาเข้าไปข้างในเขาทำได้แค่ไปก่อนชั่วคราวแล้วทางนั้นมูราติสจะปฏิบัติตัวอย่างไร เวนอมเข้าไปคนเดียวถ้ามูเรตต้องการที่จะเสียเปรียบตัวเองจริงๆแม้ว่าจะมีหลายคนจัดการกับเขาเวนอมก็ไม่สามารถเอาชนะเขาได้และเป็นการดีกว่าสำหรับคนที่จะหนี ถ้าสิ่งที่เซี่ยวไก่พูดกับตัวเองเป็นเท็จเวนอมจะไม่ปล่อยเขาไปอย่างแน่นอนเวนอมเดินไปที่ประตูของดินแดนมูเรตคนของเขาบางคนเห็นเวนอมกำลังมาและพวกเขาก็ทักทายเวนอมอย่างอบอุ่นโดยไม่รู้ว่าเพราะอะไรจุดประสงค์ของเวนอมมาคราวนี้และถามถึงมัน ฉันจะไปดูผู้ใหญ่ของคุณคุณเห็นได้อย่างไรว่าสีหน้าของเขาคือเขาไม่อยู่ตรงนั้น ครับนายท่านข้าจะพาท่านไปดูพวกเราเดี๋ยวนี้ ผู้คุมก็ให้ความเคารพเช่นกันและรีบเดินเข้าไปข้างในพร้อมกับเวนอมตาของเวนอมไม่ได้มองไปข้างหน้าหรือเอาแต่มองซ้ายขวาแล้วก็ไม่พบเซี่ยวไก่ เฝ้าดูผู้ใต้บังคับบัญชาคนนี้มาที่ประตูห้องของมูเรเตสออย่างรวดเร็วด้วยเวนอมผู้ใต้บังคับบัญชาคนนี้ไม่ได้เข้าไปทันทียืนอยู่นอกประตูและแจ้งให้ทราบและมูเรเตสอที่อยู่ในห้องตอบกลับคำพูดของคนนอก ผู้ใต้บังคับบัญชาคนนี้มีความเคารพมากเปิดประตูอย่างรวดเร็วเชิญเวนอมเข้ามาทันทีที่เขาเปิดได้เขาก็เห็นเซี่ยวไก่ยืนอยู่ข้างๆมูเรตและเวนอมก็รู้ว่าทำไมเขาไม่เห็นเซี่ยวไก่ในที่สุด มูเรตเห็นว่าเวนอมกำลังมาเขารีบก้าวลงจากเก้าอี้ทักทายเวนอมอย่างมีความสุขเวนอมแสร้งทำเป็นไม่รู้จักเซี่ยวไก่มองเขาแล้วเดินเข้าไปมูเรตมีความแค้นอยู่ในใจแต่เขาเห็นว่าเวนอมยังคงอยู่มีความสุขมากที่ได้ไปอยู่ข้างๆเวนอมเหมือนได้เจอพี่ชายที่ไม่ได้เจอนาน เวนอมคุณกลับมาได้อย่างไรใช่ฉันเพิ่งได้ยินคนของฉันบอกว่าตอนนี้คุณถูกล้อมโดยคนของลูฟี่ทำไมคนของคุณสองสามคนไม่พาพวกเขามา ตอนนั้นคุณไม่ได้ไปที่บ้านของลูฟี่แค่อยู่กับฉันเขาเข้มงวดมากและฉันก็เห็นประกาศที่บอกว่าคุณทำร้ายเงือกองครักษ์หกคนจริงไหม เวนอมมองที่ปลากระบอกรอบตัวเขาด้วยท่าทางเสแสร้งพูดบางคำที่เป็นห่วงตัวเองเวนอมไม่คุ้นเคยกับการแสดงของเขาเลยสักนิด เห็นได้ชัดว่าเป็นคนของมัลเลตที่ส่งข้อความถึงคนของลูฟี่และตอนนี้พวกเขาแสร้งทำเป็นไม่รู้อะไรเลยราวกับว่าพวกเขาเป็นห่วงตัวเองมากและเวนอมก็ยิ้มอย่างไม่เต็มใจ ฉันจะฆ่ามนุษย์เงือกผู้บริสุทธิ์ได้อย่างไรตอนที่สองร้อยแปดสิบห้าแสร้งทำเป็นดูแลความปลอดภัยของเวนอม และคนของลูฟี่เท่านั้นที่เราไม่สามารถทำเช่นนี้ได้ประกาศทั้งหมดเป็นของปลอมและฉันไม่รู้ว่าใครเป็นคนปล่อยข่าวลือซึ่งทำให้เราตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเช่นนี้ เป็นเรื่องดีที่เราพบถ้ำที่เราสามารถอยู่ที่นั่นได้ชั่วคราวและฉันอยากมาหาคุณกล้าที่จะพาเราเข้าไปสักพักและรอจนกว่าลูฟี่จะกลับมาเพื่อเราจะได้ทวงความยุติธรรม ทันทีที่มูเรเตซอได้ยินว่าเวนอมที่อยู่ตรงหน้าเขาปะปนมาถึงจุดนี้เขาก็มาถึงเกาะเงือกและเขาสามารถหาถ้ำที่แตกแล้วให้อยู่ได้เขารู้สึกภูมิใจในใจมากเขาไม่กล้าเพื่อแสดงต่อหน้าอสรเวนอมเขาทำได้เพียงทนเท่านั้น ฟังเวนอมตอนนี้ต้องการปล่อยให้ตัวเองพาเขาเข้าไปเขาเคยเก็บเวนอมมาก่อนพวกเขาอยู่ต่อแต่เวนอมไม่เห็นด้วยและท่าทางที่หยิ่งผยองกำลังมีปัญหาไม่มีที่อยู่และต้องการมาหาตัวเอง ทำไมเขาถึงตกลงกับเวนอมได้ง่ายขนาดนั้นมันเล็ดมองเวนอมด้วยความลำบากใจ ไม่ใช่พี่ชายไม่ใช่ว่าไม่อยากช่วยนะเรื่องนี้ค่อนข้างจะยากหน่อยอืมใช่ฉันกับลูฟี่เราสองคนมีเขตแดนของตัวเองห้ามยุ่งเกี่ยวกัน อย่างไรก็ตามถ้าคุณทำร้ายชายทั้งหกคนนั้นจริงๆลูฟี่จะกลับมาหาฉันที่นี่และพวกเราก็จะไปด้วย ตอนนี้มูเรเตสอนั่งอยู่บนเก้าอี้ด้วยใบหน้าที่งุนงงเอามือกุมหัวราวกับกำลังคิดหาทางและหยุดพูดไปกลางคัน เวนอมมองไปที่มันเลเตสต่อหน้าเขาและตอนนี้เขาก็รู้สึกอายมากเช่นกันซึ่งมูเลตุสไม่ได้บอกเองว่าเวนอมนั้นถูกเขาข่มขู่จริงๆเวนอมรู้ว่าเขาแค่พูดถ้อยคำที่เห็นนอกเห็นใจนี้อย่างนอบน้อมบางทีเขาอาจมีความสุขมากเพียงใดในตัวเขาหัวใจ อย่างไรก็ตามทัศนคติของมันเลเตสที่มีต่อตัวเองทำให้เวนอมชัดเจนเช่นกันและคำพูดที่เซี่ยวไก่เพิ่งพูดกับตัวเองนั้นเป็นความจริงทั้งหมดและมันเลตจะต้องไม่ล่วงรู้แผนการของทั้งสองคน แสดงให้เห็นว่าเซี่ยวไก่เกลียดมูเรจริงๆและต้องการล้างแค้นให้พี่ชายของเขาและเวนอมก็ไม่ได้หักล้างมูรัสและยังคงแสดงร่วมกับมูเรต่อไป อะไรกันให้เราซ่อนที่นี่สักวันสองวันไม่ได้เหรอทันทีที่ลูฟี่กลับมาเราจะออกเดินทางทันที เรื่องนี้ค่อนข้างยากนิดหน่อยฉันไม่รู้ว่าคุณอยู่ที่ไหนในช่วงเวลานี้แต่ระหว่างฉันกับลูฟี่ฉันจะไม่ซ่อนตัวจากคุณเมื่อคุณมาฉันบอกว่าฉันดีกับเขามากไม่ใช่เหรอ ไม่จริงชื่อเสียงของฉันในเมืองเงือกนั้นสูงกว่าของลูฟี่เขาคิดแผนบังคับฉันออกไปและตอนนี้เราแยกทางกันไม่มีใครสนใจว่าใครแต่คราวนี้เรื่องก็ใหญ่เกินไปคุณว่าฉันไหมผู้ชายที่นี่ แกจะทำอะไรฉันเห็นว่าตอนนี้คุณไม่มีที่ไปและฉันก็ลำบากใจด้วยดังนั้นดีกว่าที่จะทำเช่นนี้ฉันจะให้คนของฉันขับรถสัตว์ทะเลมารับคุณจัดการให้คุณไปที่อื่นชั่วคราวอาจจะผิดจากเจ้าจะไม่ค่อยมีคนไปที่นั่นบ่อยๆเวนอมฟังราวกับว่ามูราตุสกำลังทำดีกับเวนอมแต่ในที่สุดเมื่อเขาพูดว่าเขาจะจัดการพวกมันในที่ที่ไม่มีใครไปนี่คือการฆ่าพวกมันเวนอมส่ายหัว อืมฉันยังไม่รบกวนคุณไม่คิดว่าคุณสองคนจะมีความสัมพันธ์ที่แย่ขนาดนี้ดังนั้นฉันจะซ่อนตัวอยู่ในถ้ำนั้นต่อไป ฉันไม่คิดว่ามันง่ายที่จะถูกค้นพบที่นั่นถ้าเพราะลูกน้องของคุณเจออันตรายแบบนี้ฉันไม่อยากไปจริงๆคุณช่วยเอาอาหารมาให้หน่อยได้ไหมแม้ว่าจะช่วยฉันได้ไม่กินแต่คนของฉันทำไม่ได้ เมื่อมูเรสได้ยินว่าเวนอมไม่ต้องการความช่วยเหลือจากตัวเขาเองเขาก็คิดที่จะพาเวนอมไปยังดินแดนที่ไม่มีใครอยู่และล้างเวนอมไปชั่วขณะแต่เขาไม่คาดคิดว่าหลังจากพูดไม่กี่คำของเขาเสร็จเขาจะไม่ต้องใช้ตัวเอง เขามองไปที่เวนอมตรงหน้าและพูดอะไรบางอย่างมากกว่านี้เขาจะไม่รบกวนพวกมันเหรอเกลี้ยกล่อมให้เวนอมไปที่ที่เขาพูดเวนอมส่ายหัวและไม่เห็นด้วยมันเลยตัดสินใจเตรียมอาหารให้เวนอมเขาจัดให้เซี่ยวไก่ที่อยู่ข้างๆลงไปเตรียมและเวนอมก็คุยกับเขา เวนอมมอครั้งนี้เธอตามมาหาลูฟี่เพื่ออะไรยังมีปัญหาอีกมากอย่าไปหาลูฟี่เลยดีกว่ามีอะไรก็บอกฉันได้นะ ถ้าคุณแค่อยากจะเที่ยวในเมืองเกาะนางเงือกฉันสามารถให้คนของฉันพาคุณเข้าไปในเมืองเกาะนางเงือกได้แต่จะใช้เวลาสักครู่และหลังจากลมผ่านไปฉันจะพาคุณไปที่นั่นฉันชื่นชมคุณมากและฉันจะใจดีที่นี่อย่างแน่นอน ตอนนี้เวนอมอยากจะถามจริงๆว่าเขาทำอะไรลงไปสิ่งที่เขาพูดเป็นความจริงหรือว่าสิ่งที่เขาทำนั้นเป็นความจริง เวนอมหลับตาลงและระงับความโกรธในใจและตอนนี้หากเวนอมไม่ต้องการฟันฝ่าเพื่อทัดตอนนี้เวนอมก็จะกระตือรือร้นที่จะต่อยมิวเตอร์ตัวนี้เข้ากับกำแพงบทที่สองร้อยแปดสิบหกเวนอมออกจากอาณาเขตของมูเรสด้วยอาหาร เขาต้องการให้เขาหุบปากไปตลอดกาลจริงๆแต่เวนอมทนได้และตัดสินใจปล่อยให้เขาทนทุกข์ทรมานกับความรู้สึกว่าถูกทำร้ายเพราะเห็นว่ามูเรสต้องการทราบจุดประสงค์ของการมาเยี่ยมของพวกเขา เวนอมเพิ่งบอกเขาว่าเขาต้องการพาสมาชิกในทีมหญิงไปเดินเล่นที่เมืองเกาะนางเงือกไม่มีอะไรให้ทำอีกแล้วและคราวนี้เขามาพบเพื่อนเก่าทั้งสองของเขา มันไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาคิดว่าเป็นสิ่งสำคัญในการมาที่เกาะนางเงือก ในขณะที่ทั้งสองคนกำลังคุยกันเสี่ยวไคได้เตรียมอาหารทั้งหมดแล้วและวางไว้ข้างนอกและมีกระเป๋าใบใหญ่เต็มไปด้วยอาหารดังนั้นเขาจึงรีบเดินไปที่ห้องและทำความเคารพมูเทโรส เจ้านายของฉันอาหารทั้งหมดพร้อมแล้วมิวเตอร์ได้ยินว่าเซี่ยวไก่ได้เตรียมอาหารอย่างรวดเร็วและมองไปที่เวนอมที่อยู่ข้างหน้าเขาเพื่อให้รู้ว่าเขาไม่ควรมีช่วงเวลาที่ดี ลองคิดดูสิว่าถ้าคุณปล่อยให้เวนอมกินอาหารแล้วออกไปเห็นได้ชัดว่าคุณกำลังพยายามให้เขาออกไปไม่ใช่หรือมูเทโรสพูดด้วยรอยยิ้มบนใบหน้า เวนอมอาหารถูกเตรียมไว้แล้วทำไมฉันไม่จัดการคนของฉันตอนนี้เตรียมอาหารแล้วเราสองคนจะดื่มกันยังไง เวนอมยังได้ยินสิ่งที่ใครพูดในห้องและเขาไม่ต้องการมองหน้าที่น่าเกลียดและการโกหกของมูเลอร์หากไม่ใช่ครั้งนี้เขาต้องการดูว่าใครอยู่ที่ไหน เวนอมไม่สามารถเข้ามาได้เลยและตอนนี้แดกไก่ก็ได้เห็นมันแล้วและไก่นี่แหละที่ทำให้เวนอมมีความสุขที่สุดและเขาก็อยากจะร่วมทีมกับเวนอมเพื่อต่อสู้กับมิวเทอร์ เวนอมสบายใจที่จะไม่บอกมูเลอร์เกี่ยวกับพวกเขาสองคนและสำหรับสิ่งที่เขาต้องการรู้มูเลอร์อยู่ที่นี่และไม่สะดวกที่จะพูด เวนอมพบว่าเซี่ยวไก่ติดตามฝ่ายของมิวเทอร์และดูเหมือนเป็นการยากที่จะรู้สถานการณ์ที่เฉพาะเจาะจงแต่เมื่อรู้จุดประสงค์ของเซี่ยวไก่แล้วเวนอมไม่ได้ตั้งใจที่จะอยู่ที่นี่ สำหรับมิวเตอร์ที่ต้องการเก็บไว้กินเวนอมส่ายหัวและยืนขึ้นโดยตรงปฏิเสธอย่างสุภาพ มูเทโรสข้าจะไม่อยู่ที่นี่อีกต่อไปคนของข้ายังอยู่ในถ้ำและพวกเขาไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่เจ้าจากไปขอบคุณสำหรับอาหารที่ท่านนำมาให้ข้าในวันนี้ข้าจะกลับไปก่อน มิวเตอร์ได้ยินเวนอมพูดว่าพวกเขาไปจากที่นี่แล้วและไม่เคยกินอะไรเลยและตอนนี้เขารู้สึกภูมิใจมากในใจเขาอยากเห็นว่าผู้หญิงที่เคยภูมิใจในตัวเขามาก่อนตอนนี้กำลังหิวเฝ้าดูเวนอมพูดจบคำพูดของเขาและหันหลังกลับเพื่อจากไปมิวเตอร์ไล่ตามเขาไป รีบอะไรขนาดนั้นฉันนัดคนของฉันไปเตรียมอาหารความเร็วเร็วมากไม่เร็วเลยคุณสามารถอยู่กับพี่น้องของเราเพื่อทานอาหารง่ายๆและคุยกันได้ ฉันไม่จำเป็นจริงๆในเมื่อพวกมันมากับฉันฉันก็ยังต้องทำให้แน่ใจว่าพวกมันมีอาหารและตอนนี้ไม่มีทางอื่นนอกจากต้องอยู่ในที่ห่างไกลแบบนั้น ตอนนี้มีอาหารแล้วฉันจะยังรีบส่งพวกเขากลับไปและเมื่อลมนี้ผ่านไปฉันจะคุยกับคุณอีกครั้ง ทันทีที่มิวเตอร์เห็นว่าตอนนี้เวนอมตั้งใจแน่วแน่ที่จะออกไปแล้วเขาก็ไม่ห้ามอีกต่อไปและเวนอมเห็นว่าอาหารถูกเตรียมไว้มากมายและไม่ต้องใช้ความพยายามมากในการหยิบกระเป๋า บนไหล่ของเขาโดยตรงเขาหันกลับมาและโบกมือให้มิวเทอร์และเดินออกจากอาณาเขตมิวเทอร์โดยตรงโดยไม่หันกลับมามองที่มิวเทอร์เวนอมไม่ได้เร็วเกินไป ในเวลานี้มิวเตอร์มองไปที่อาหารและหลังของเขาที่อยู่บนหลังของเวนอมและคิดว่าเวนอมเพิ่งพูดว่าเขากำลังผสมอาหารนั้นแย่แค่ไหน อาศัยอยู่ในถ้ำที่พังทลายเขารู้สึกมีความสุขมากไม่มีเวนอมใดๆเขาไม่ต้องซ่อนความรู้สึกภายในของเขาเมื่อมองไปที่ด้านหลังของเวนอมที่ออกไปเขาภูมิใจมากที่จะหัวเราะและพูดกับเสี่ยวไคที่อยู่ข้างๆเขา คุณเตรียมอาหารอะไรให้เขาบ้างฉันเห็นว่าคุณดูเหมือนจะโหลดเขามาก เสี่ยวไคฉลาดมากและเมื่อเขาได้ยินว่ามูเทรอหมายถึงอะไรในสิ่งที่เขาพูดเขาก็อยากจะห่ออาหารน้อยลงสำหรับตัวเองและเขาก็ตอบด้วยรอยยิ้ม ท่านอาจารย์ท่านวางใจได้แน่นอนข้ารู้ว่าท่านนั้นมีความอาฆาตแค้นเขาท่านเห็นมามากแล้วจริงๆแล้วมีบางอย่างที่เราไม่ได้กินมานานแล้ว ถึงจะมีมากมายแต่รสชาติก็ไม่อร่อยแล้วเราจะทำอย่างไรต่อไปผู้ใหญ่ มูเทรสคิดกับตัวเองฉันควรทำอย่างไรต่อไปดีหลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่งมองไปที่ด้านหลังของเวนอมที่อยู่ไม่ไกลทันใดนั้นเขาก็คิดหาวิธีในใจมองไปที่เสี่ยวไคที่อยู่ข้างๆและส่งสัญญาณให้เขามาอยู่ข้างๆให้เขาจัดคนสองคนให้ตามไปดูว่าเขาซ่อนตัวอยู่ที่ไหนหาถ้ำให้เจอแล้วบอกข่าวคนของลูฟี่และให้พวกเขาไปปิดล้อม หลังจากฟังการเตรียมการของมิวเทอร์แล้วเซี่ยวไก่ไม่คาดคิดว่ามิวเทอร์จะพบใครสักคนที่ติดตามเวนอมซึ่งเป็นการกวาดล้างเวนอมจริงๆตอนที่สองร้อยแปดสิบเจ็ดเวนอมซ่อนตัวอยู่ในต้นไม้เพื่อรอชายที่ติดตามเขา เมื่อได้ยินมิวเตอร์ที่อยู่ข้างๆเขาพูดแบบนี้เขาก็พยักหน้าเห็นด้วยมองมิวเตอร์ที่มองเวนอมด้วยสีหน้าภาคภูมิใจเขามีความคิดอยู่ในใจและตอนนี้เขาได้ร่วมมือกับเวนอมเพื่อจัดการกับมิวเตอร์และเป็นของคนพายเรือ เซี่ยวไก่ยังต้องคิดถึงความปลอดภัยของเวนอมด้วยเขาไม่รู้ว่าเวนอมอาศัยอยู่ที่ไหนและเขาก็ต้องการดูว่าเวนอมและพวกมันอยู่ที่ไหน ท่านอาจารย์ผู้ใต้บังคับบัญชาของเราไม่เคยระมัดระวังในการทำสิ่งต่างๆดังนั้นไปติดตามพวกเขากันเถอะ มิวเตอร์มองเซี่ยวไก่ด้วยท่าทางแปลกๆดวงตาของเขาทำให้ผู้คนสงสัยว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่มิวเตอร์ไม่เห็นด้วยทันทีหันศีรษะไปมองที่ด้านหลังของเวนอมลังเลและทันใดนั้นก็หัวเราะ เอาละมันขึ้นอยู่กับคุณแล้วทำตามฉันให้ดีอย่าทำหายอย่าให้ใครมาเห็นไม่งั้นคุณคงรู้ผลที่ตามมา วางใจได้นายท่านท่านยังไม่รู้ว่าข้ากำลังทำอะไรอยู่ฉันจะไม่มีวันสูญเสียมันไปกับเวนอมฉันเข้าใจคุณผิดและยิ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะรู้เรื่องนี้ ภายใต้การสอนของคุณคุณรู้ความสามารถในการซ่อนของฉันดังนั้นคุณสามารถรอข่าวดีได้ที่นี่ มิวเตอร์ฟังเซี่ยวไก่พูดเช่นนี้และอยู่ในอารมณ์ที่มีความสุขเขาตบไหล่มิวเตอร์ด้วยมือของเขาและหัวเราะอย่างพึงพอใจผู้ชายบางคนที่เดินผ่านไปผ่านมาเห็นมิวเตอร์มีความสุขมากดูแล้วก็จากไปอย่างรวดเร็วแม้ว่าหัวใจของพวกเขาจะยังไหวก็ตามอยากรู้อยากเห็นพวกเขาไม่กล้าถามมากกว่านี้ ในเวลานี้เซียวไคมองไปที่มิวเทอร์และตอบตกลงเขาไม่เลื่อนเวลาและเขารีบวิ่งออกจากอาณาเขตของมิวเทอร์เพียงลำพัง มูเลอร์ยังคงไม่สบายใจเล็กน้อยในใจของเขาและผู้ใต้บังคับบัญชาสองคนที่ผ่านเขาไปส่งสัญญาณด้วยมือของพวกเขาในสิ่งที่พวกเขาพูดในหูและชายทั้งสองก็ไล่ตามเซี่ยวไก่อย่างรวดเร็ว เวนอมถืออาหารและรู้สึกว่าเขาออกจากอาณาเขตของมิวเตอร์แล้วเดินช้ามากและบางครั้งเขาก็มองไปข้างหลังเขาเพียงเพื่อจะพบมือของมิวเตอร์ ขณะที่เวนอมเดินไปเขาสงสัยว่าคนของมูเลอร์จะตามเขาหรือไม่และถ้าคนคนนี้คือไก่ก็คงจะสมบูรณ์แบบและเขากังวลว่าจะเป็นคนอื่น ตอนนี้เวนอมยังไม่ได้ข่าวที่เขาต้องการเลยคิดแล้วคิดอีกหันหน้ากลับไปมองด้านหลังที่ยังไม่มีใคร ขณะที่เวนอมเดินไปเขายังคงคิดตามความคิดปัจจุบันของมิวเตอร์เนื่องจากเขาต้องการที่จะกำจัดตัวเองโดยรู้ว่าสถานการณ์ในปัจจุบันของเขานั้นยากเพียงใดการซ่อนตัวอยู่ในถ้ำมิวเตอร์ควรอยากรู้ว่าเขาซ่อนตัวอยู่ที่ไหน มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะสงบนิ่งและไม่มองหาใครสักคนที่จะติดตามเขาอีกต่อไปเวนอมมองไปรอบๆมีต้นไม้อยู่ใกล้ๆเวนอมมองไปที่ด้านหลังและไม่มีใครตามมาจริงๆบินตรงไปที่ต้นไม้ตัดสินใจหมอบที่นี่เพื่อในขณะที่ ถ้ามีคนตามหลังมาจะไม่มีใครนอกจากคนของมูเลอร์และถ้าคนที่ติดตามเขาคือเซี่ยวไก่ มิวเตอร์นี้กำลังช่วยตัวเองเวนอมรออย่างอดทนและหลังจากนั้นครู่หนึ่งจากใต้ต้นเวนอมเขาก็เดินไปหานางเงือกรีบนอนลงและมองใกล้ๆเสี่ยวไคคนนี้ใช่หรือเปล่าเขากระโดดลงมาจากใต้ต้นไม้โดยตรงและตะโกนไปทางเสี่ยวไคที่อยู่ข้างหน้าเขา เสี่ยวไคฉันอยู่นี่เสี่ยวไคตกใจกับเสียงพูดเช่นกันและเมื่อเธอหันกลับมาและเห็นว่ามันคือเวนอมเธอก็โล่งใจเช่นกันและเธอมองไปรอบๆอย่างระแวดระวังกังวลว่าคนของมิวเตอร์จะเห็นเขาและเวนอมพร้อมกัน รู้สึกโล่งใจที่เห็นว่าไม่มีใครอยู่ที่นั่นเขาดึงเวนอมออกไปด้านข้างซึ่งมีต้นไม้หนาทึบอยู่และทั้งสองคนอยู่ข้างหลัง ไคน้อยครั้งนี้มูเทรสส่งเจ้าตามข้ามาหรือนายท่านมูทอเลอเป็นคนขอให้ข้าติดตามท่านและในทำนองเดียวกันขอให้ข้าบอกคนของลูฟี่ว่าท่านซ่อนตัวอยู่ที่ไหนเพื่อที่คนของลูฟี่จะได้ล้อมท่านไว้ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เวนอมคาดหวังไว้อยู่แล้วเขาเพียงแค่ยิ้มที่มุมปากของเขาและยังคงเกลียดมิวเตอร์ที่ทำแบบนี้ถึงห้าครั้ง โชคดีที่เวนอมไม่ไว้ใจมูเลอร์อย่างเต็มที่ไม่อย่างนั้นเขาคงไม่รู้ว่าคนของลูฟี่จับตัวไปได้อย่างไร สำหรับถ้ำนั้นทั้งหมดถูกสร้างขึ้นด้วยเวนอมไม่ต้องพูดถึงว่าเวนอมนั้นหายไปเป็นเวลานานยกเว้นรูบนพื้นดินที่โรบินและสองคนตกลงไปไม่มีถ้ำจริงๆเคยพอบอ เวนอมหัวเราะแม้ว่าเซี่ยวไก่จะไม่ได้อยู่ที่นั่นเขาก็ไม่สามารถปล่อยให้คนของมิวเตอร์ติดตามเขาได้และเมื่อเขาเห็นเซี่ยวไก่เวนอมเขาก็ไม่ลืมที่จะถามสิ่งที่ถูกต้อง เสี่ยวไคเกิดอะไรขึ้นกับสิ่งที่ฉันบอกให้นายทำ ท่านหลอดฉันได้ทำในสิ่งที่คุณอธิบายไปแล้วและเหตุผลที่ฉันไม่แจ้งให้คุณทราบทันเวลาก็คือทุกวันนี้ฉันคิดว่ามูเทรสแปลกไปมากราวกับว่าเขาสงสัยในตัวฉัน ฉันแบกฉันไปทุกที่ฉันแค่เสนอตัวตามคุณไปฉันเห็นว่าสีหน้าของเขาเปลี่ยนไปจากเดิมบทที่สองร้อยแปดสิบแปดเรื่องของเวนอมและเสี่ยวไคอาจถูกค้นพบ ตอนนี้ฉันสงสัยว่ามูเลอร์รู้อะไรบางอย่างหรือไม่ หลังจากฟังสิ่งที่เซี่ยวไก่พูดเวนอมก็ลังเลมิวเตอร์นี้สามารถเป็นผู้นำนางเงือกได้มากมายจากนั้นความคิดของเขาก็ยังคาดเดาได้ยากเนื่องจากเซี่ยวไก่รู้สึกว่าทัศนคติของมิวเตอร์ที่มีต่อเขานั้นแตกต่างออกไปดูเหมือนว่าจะมีปัญหาจริงๆเป็นไปไม่ได้ที่จู่ๆจะมีความผิดปกติโดยไม่มีเหตุผลและคนของมูเลอร์หลายคนกังวลว่าคนของมิวเตอร์เห็นมิวเตอร์เมื่อเขากำจัดนางเงือกทั้งสอง เวนอมถามเซี่ยวไก่อย่างรวดเร็วเกี่ยวกับวิธีการเฉพาะของเขาในการจัดการกับผู้ใต้บังคับบัญชาทั้งสองและถ้าไม่มีใครเห็นเซี่ยวไก่ก็จะบอกเวนอมอย่างคร่าวๆเกี่ยวกับสิ่งที่เขาจัดการ หลังจากที่เขาจากไปพร้อมกับเวนอมเขาก็กลับไปยังดินแดนของมิวเทลโดยบอกว่าหากเขาสูญเสียเวนอมมิวเทลก็จะไม่สนใจ สำหรับผู้ใต้บังคับบัญชาสองคนเขาใช้ข้ออ้างในการมองหาพวกเขาเพื่อดื่มและเขาก็กำจัดพวกเขาโดยที่ทั้งสองคนไม่สนใจและเสี่ยวไคได้อธิบายสถานการณ์เฉพาะอย่างชัดเจนแล้ว และบอกว่าไม่มีใครสังเกตเห็นว่าเขากำลังทำสิ่งเหล่านี้และเวนอมรู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะง่ายขนาดนั้นเขาหันศีรษะและมองไปข้างหลังเวนอมรู้สึกราวกับว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ในทิศทางนั้นเสมอ ด้วยกังวลว่าใครบางคนที่อยู่ข้างหลังเขาจะพบเขาและเซียวไคอยู่ด้วยกันเขาจึงรีบปล่อยให้เซียวไคซ่อนตัวเซียวไคไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพียงแค่กำลังจะถามเกี่ยวกับเวนอมเขาลากเขาไปหลังหินโสโครก เวนอมมองไปยังทิศทางที่เซียวไก่เพิ่งมาอย่างระแวดระวังอยากเห็นว่าใครอยู่ข้างหลังเขาเซียวไก่นั่งอยู่ด้านหลังหินโสโครกเขาไม่เข้าใจว่าเวนอมหมายถึงอะไรเขาสงสัยว่าเวนอมสงสัยหรือเปล่าว่ามีคนตามมาข้างหลังเขาเขามั่นใจมากและกระซิบข้างๆเวนอมแล้วตอบ วางใจได้ท่านหลอดไม่มีใครอยู่ข้างหลังท่านอย่างแน่นอนและคราวนี้มีข้าคนเดียวที่ติดตามท่าน อย่าพูดเลยมีเรื่องต้องคุยกันทีหลังเซียวไคมองดูเวนอมตรงหน้าอย่างจริงจังเขาไม่กล้าพูดอะไรมากปิดปากของเขายืนอยู่หลังหินโสโครกไม่กล้าโผล่หัวเงยหน้าขึ้นมองเวนอมอย่างระมัดระวังมองดูสิ่งนี้ทิศทางอื่น เขาไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นชั่วขณะหนึ่งและเขารู้สึกว่าเวนอมระวังตัวมากเกินไปและคนของลูฟี่ก็ไม่มาที่นี่เลย มีเพียงคนของมิวเทลเท่านั้นที่จะเข้าและออกจากละแวกนี้แต่ตอนนี้เวลานี้เป็นเวลากินผู้ใต้บังคับบัญชาโดยเฉลี่ยจะไม่เข้ามา มองเวนอมอย่างระมัดระวังเขาจะไม่หยุดอีกต่อไปเพื่อไม่ให้เวนอมตำหนิเขาคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้เช่นกันเมื่อเขาลดความระมัดระวังลงเวนอมก็รีบตบเซี่ยวไก่ที่นั่งอยู่บนพื้นด้วยมือของเขา มาดูสินางเงือกสองคนนั้นคือใครกันทันทีที่เซี่ยวไก่ได้ยินเวนอมบอกให้ดูว่านางเงือกทั้งสองเป็นใครเขาก็รู้สึกสงสัยเล็กน้อยและรีบลุกขึ้นยืนและมาถึงจุดที่เวนอมยืนอยู่และมองไปข้างหน้า แน่นอนว่าเสี่ยวไคคุ้นเคยกับมันเป็นอย่างดีคนเหล่านี้ล้วนเป็นคนของมิวเทลและเขามองไปทางซ้ายและขวาในที่เดียวกันราวกับว่าเขากำลังมองหาอะไรบางอย่างเขารู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยกำลังจะอ้าปากพูดพูดไม่ทันให้เวนอมปิดปากมันก็ไม่พูด มิวเตอร์นัดให้เขาติดตามเวนอมแล้วนางเงือกสองตัวมาได้อย่างไรเขาสงสัยว่านางเงือกทั้งสองมีอย่างอื่นที่จะจัดการให้กับมิวเตอร์หรือไม่ เขาไม่ได้พูดอะไรเพียงแค่มองไปที่นางเงือกสองตัวข้างหน้าเขาด้วยสีหน้าประหลาดใจอยากจะฟังสิ่งที่พวกเขาพูด นางเงือกทั้งสองมองไปที่ร่างของเสี่ยวไคในตอนนี้และยังคงปรากฏอยู่ใกล้ๆที่นี่จะไปที่นั่นได้อย่างไรและหายไปนางเงือกทั้งสองมองหน้ากันมองซ้ายขวาด้วยคำถามบนใบหน้าของพวกเขา เมื่อกี้ฉันเห็นชัดว่าเสี่ยวไคอยู่ในละแวกนี้ทำไมล่ะอะไรตอนนี้ วันนี้เราไม่สามารถติดตามการสูญเสียได้แม้ว่าเราจะตามเสี่ยวไคไม่ทันก็ตามการติดตามเวนอมก็สามารถทำได้เช่นกันถ้าเรากลับไปพร้อมกับเสี่ยวไคพวกผู้ใหญ่ไม่รู้จะลงโทษเราอย่างไรรีบไปเถอะขึ้นมาแล้วอย่ารอช้าอยู่ตรงนี้เลยหาทิศทางไป นางเงือกทั้งสองพูดจบก็วิ่งไปทางอื่นอย่างรวดเร็วและเสี่ยวไคที่อยู่หลังโขดหินก็ได้ยินเสียงของนางเงือกทั้งสองคุยกันแล้ว เขาไม่คิดว่ามูเทโรสจะส่งคนมาติดตามเขาฟังคำพูดของนางเงือกทั้งสองราวกับว่ามูเทโรสต้องตามมาหาเขาให้พบและเสี่ยวไคไม่รู้จริงไม่รู้จริงว่าเขาจะถูกมูเทโรสสงสัยเมื่อใด สิ่งที่เขาเคยทำมาก่อนรู้สึกว่ามันกันน้ำได้มันสมบูรณ์แบบจนเป็นไปไม่ได้ที่ใครจะรู้และยิ่งเขาคิดเกี่ยวกับมันก็ยิ่งแปลกมากทำไมเขาถึงถูกเปิดโปงเร็วขนาดนี้ มูเทโรสรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเขากับเวนอมหรือไม่และใครนึกถึงฉากหลังจากที่เขากำจัดนางเงือกทั้งสองได้และเขาไม่เคยทำอะไรเพื่อหักหลังมูเทโรสมาก่อน หลังจากร่วมมือกับเวนอมในครั้งนี้ตามคำแนะนำของเวนอมหากมูเลอร์ซักถามมันอาจเป็นที่อยู่ของเขาเองและมิวเตอร์ค้นพบเขาแล้วตอนที่สองร้อยแปดสิบเก้าสั่งเสี่ยวไคไปหาลูฟี่เพื่อรายงานข่าว ในเวลานี้เซี่ยวไก่มีคำถามและการคาดเดามากมายในใจเขาไม่ได้คุยกับเวนอมแต่นั่งบนพื้นและนึกถึงจุดที่เขามีปัญหา เวนอมมองไปที่นางเงือกทั้งสองที่จากไปหายไปจากสายตาของพวกเขาโดยสิ้นเชิงและไม่ได้ไปทางแนวปะการังที่อยู่ด้านข้างของพวกเขาเวนอมเพิ่งได้ยินว่าลิตเติ้ลไก่บอกว่ามิวเตอร์สงสัยในตัวเขาในช่วงเวลานี้ เวนอมไม่กล้าคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้จริงๆหากมิวเตอร์สงสัยจริงๆว่าเซี่ยวไก่มีบางอย่างเกี่ยวข้องกับเขาดังนั้นเขาจะไม่ปล่อยให้มิวเตอร์อยู่เคียงข้างเขาตลอดเวลาด้วยบุคลิกที่ไม่พอใจของเขาเขาจะไม่ได้รับกำจัดมิวเตอร์ เวนอมไม่เข้าใจว่าทำไมนางเงือกทั้งสองถึงพูดแบบนี้ในตอนนี้แต่ไก่ก็ยังรู้จักมิวเทลดีกว่าและเวนอมจึงตัดสินใจถามมูเลอร์ว่าเกิดอะไรขึ้นกับนางเงือกทั้งสองเมื่อครู่หันหน้าไปมองไก่ตัวน้อยตัวนี้แล้วพูดว่า มูเทโรสเจ้าได้ยินที่นางเงือกทั้งสองพูดเมื่อกี้หรือไม่ว่ามูเทโรสส่งคนติดตามเจ้ามาเจ้าถูกเปิดโปงหรือไม่แต่ข้าคิดอยู่ครู่หนึ่งเผยให้เห็นว่ามูเทโรสจะปล่อยเจ้าไปอย่างง่ายดาย เมื่อเซี่ยวไก่ได้ยินว่าเวนอมถามตัวเองจริงๆว่าเกิดอะไรขึ้นเขาส่ายหัวอย่างชัดเจนและคำถามของเวนอมก็ไม่ผิดตามนิสัยของมูเลอร์ใครก็ตามที่ทรยศเขาจะไม่มีทางจบสิ้น มิวเตอร์รู้จริงๆว่าเขาและเวนอมจับกลุ่มกันเพื่อคำนวณเขาเขาควรจะโจมตีตัวเองไปนานแล้วและคงไม่เปิดโอกาสให้ตัวเองติดตามเวนอมซึ่งทำให้มิวเตอร์งงงวยมากยิ่งขึ้น เจ้านายของฉันฉันไม่รู้ว่ามิวเตอร์กำลังจะทำอะไรแต่คุณพูดถูกเขาคงไม่ปล่อยฉันไปถ้าเขารู้ เวนอมมองไปที่เซี่ยวไก่คนเดิมที่ไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้การถามเขาก็เหมือนกับการถามโดยเปล่าประโยชน์และคิดว่าเขารู้จักมูเลอร์เป็นอย่างดีสิ่งเหล่านี้ถามเขาเขาสามารถรู้ได้และส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ เนื่องจากเขาไม่รู้เกี่ยวกับพฤติกรรมผิดปกติของมิวเตอร์ในครั้งนี้ดูเหมือนว่าเขาไม่มีหลักฐานใดๆที่พิสูจน์ได้ว่ามิวเตอร์ทรยศต่อพวกเขาและสำหรับความร่วมมือระหว่างเขากับเซี่ยวไก่นั้นมิวเตอร์ไม่ควรรู้อะไรเลย เสี่ยวไคไม่สามารถทำอะไรได้มากนักเมื่อเขากลับไปคราวนี้เวนอมคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้และมองลงไปที่มูเลอร์ซึ่งได้กำจัดนางเงือกทั้งสองไปแล้ว ต่อไปเขาต้องไปหาลูฟี่และรายงานว่ามูเลอร์ทำสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดและถ้าเวนอมไปพวกเขาจะไม่เชื่อเลย เวนอมมองลงไปที่มิวเทลโดยคิดว่าตอนนี้มูเลอร์เริ่มสงสัยเซี่ยวไก่แล้วสิ่งที่พวกเขาวางแผนไว้จะต้องเสร็จสิ้นในตอนนี้อย่างไรก็ตามพวกเขากลับมาหมดแล้วดังนั้นพวกเขาจึงปล่อยให้เซี่ยวไก่ไปสื่อสารกับลูฟี่ ให้ลูฟี่ไปหาพวกมูทอเทิงเพื่อแก้ปัญหานี้คุณปู่เวนอมหายดีแล้วดีใจที่ได้เห็นความคิดของตัวเองและเสี่ยวไคก็พูดว่าน่ารักนิดหน่อยตอนแรกก็ลังเลที่จะรู้สึกตอนนี้เสี่ยวเหมยหรือเขาแล้วเผื่อว่าเขาจะมีบางอย่างเตรียมไว้แล้วแผนนี้จะพังไหม วางใจได้เธอไม่มีทางล้มเหลวเธอแค่ทำตามที่ฉันบอกฉันแค่อยากให้ฉันนำทางคุณแต่ท่าทางของฉันไม่สะดวกที่จะเข้าไปในเมืองเงือกด้วยการประกาศของลูฟี่คนเงือกทุกคนรู้จักฉัน บางทีก่อนที่ฉันจะไปถึงลูฟี่ฉันถูกคนของเขาพาตัวไปแล้วดังนั้นตอนนี้คุณควรเข้าไปในเกาะเงือกและหาทางตามมาหาคนของลูฟี่และบอกคนของเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้ เซี่ยวไก่มองไปที่เวนอมและปล่อยตัวเองไปเขารู้สึกว่ามันก็ถูกต้องเช่นกันเนื่องจากเวนอมบอกว่าใช่เขาจึงตัดสินใจทำตามที่เวนอมพูดอย่างไรก็ตามตอนนี้มูเลอร์สงสัยในตัวเขาแล้วหากเขาไม่เข้าใจการดำเนินการตามแผนนี้เขาอาจตกอยู่ในอันตรายด้วย เมื่อมูเทรอุสไม่สงสัยเต็มร้อยว่าเขากำลังร่วมมือกับเวนอมเขาจะกำจัดเขาก่อนเพื่อไม่ให้มีปัญหาใดๆเขาจึงลุกขึ้นยืนและพยักหน้าเห็นด้วยกับเวนอม นายท่านข้าจะทำตามที่ท่านบอกเดี๋ยวนี้ข้าจะไปหาคนของลูฟี่และบอกพวกเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วข้าจะติดต่อท่านได้อย่างไร ตอนนี้คุณพร้อมแล้วขอให้คุณบรรลุความปรารถนาและบรรลุจุดประสงค์ร่วมกันของเรา เวนอมเอื้อมมือไปตบเซี่ยวไก่และทั้งสองคนและเซี่ยวไก่ก็หันกลับและเดินไปยังทิศทางของเมืองเกาะเงือกและเวนอมก็ตัดสินใจเดินตามเขาไปข้างหลังเซี่ยวไก่โดยไม่ให้เขารู้ ทั้งหมดก็เพื่อปกป้องเขาไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขามีความคิดที่สองเกี่ยวกับเวนอมหรือไม่และตอนนี้คนของมูเลอร์กำลังตามมาหาพวกเขาสองคน เขากังวลว่าหากไม่มีคนคุ้มกันเสี่ยวไคจะไปไม่ถึงเมืองเกาะเงือกอย่างปลอดภัยตอนนี้เขาอยู่ห่างออกไปมองไปในทิศทางที่เขากำลังจะไปเวนอมรีบวิ่งไป เขาซ่อนตัวอยู่ข้างหลังไม่ให้เซี่ยวไก่พบเขาอาหารที่เวนอมเพิ่งจับมาในมือของเขาถูกเวนอมโยนทิ้งไปแล้วและไม่ชัดเจนว่าเวนอมถูกโยนไปที่ใด